เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อ โอ้ย มาเว้ยเดี๋ยวเวลาแอคแบบบาดใจด้วย เพนออฟเลน สีหน้าช่างแอคเหลือเกิน แต่รอบนี้ไม่เหมือนรอบก่อนนะที่รอบก่อนกูปรับภาพสูงอะ แล้วเครื่องแทบพังผมเล่นเกมนั้นแทบไม่ได้เลย ตอนนี้ผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะ เพราะว่าดูเหมือนว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนี่ค่อนข้างที่จะตึงมือครับ offlane เป็นมอทอส
เสียบสด
ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะสู้มอทอสได้หรือเปล่า ถ้ามันออกตัดเลือดผมอาจจะจบแล้วก็ได้ โอเค ลุยกันเลย let's go นี่ครับผมจะจัดเซตแบบ ไหนดีวะ แบบนี้แบบนี้ ไม่ดีผมจะเอาแบบนี้ ดีกว่า ขอคลิปตัวสองก็พอไปแล้วกู เชี่ยแอคชั่นถ้าวาร์ปก็แอคอะครับ โห ขนาดปรับภาพต่ำกูยัง lag อะคิดเอา skin แม่ง โคตรแพรวๆด้านความ lag ฉันขอนะป่านะ พอดีฉันจะเอาไปแอคอะ ซึ่งคลิปเลนกูก็มีแหละแต่ว่าโดนมอทอดกดไปเรียบร้อย เอ้าลิกเตอร์ first blood นายศาสตร์หยิบลิกเตอร์ด้วยความมั่นใจนะ first blood อย่างนี้ก็ทำฉันเสียใจสิ ลองเทดูเผื่อไว้ มา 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 เหมือนจะไม่ไหวว่ะ มา เฮ้ยเฮ้ยเหมือนไหวเหมือนไหว มาดิ เฮ้ย เหมือนไหวเหมือนไหว มาดิ มาดิ
เฟี้ยวมากเหรอฮะที่มึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยเชี่ยไม่ไหว ผมไม่เห็นเก่งเท่าไหร่เลยวะ ช่วยเพื่อนครับ ไอ trade trade กู trade เอื้อมาครับ ขี่นกเว้ย การ warp ด้วยนกนี่เอง มันก็ดูเข้านะ แต่ถ้าตอน skill 2มีมโหฬารจะเท่กว่านี้ จึงจะเกินไปแล้วนะ มึงคิดว่ามึงเป็นหม้อทอดแล้วมึงเจ๋งเหรอ นี่ออกของตามสูตรนะ ก๋วยเตี๋ยวคิดว่าเก่งเหรอนาย คนอื่นเขาเมามันผมต้องเคลียร์คลิปว่ะเฮ้ยหม้อทอดน่าจะไปละ ดูจากทรงพระราชตายนะครับเห็นไหม ถ้ามันไปผมหลุยซ่อมฟรีๆครับเขาไม่ดู timing เลยนะว่านี่จะ4 นาทีแล้ว ถึงหม้อทอดจะได้แต่ก็ตายนะครับ ป้อมเขาจะเสีย ฝั่งผมคุ้มกว่าอยู่แล้ว เพราะไม่มีตัวอะไรมากันนะครับ ฝั่งผมค่อนข้างที่จะคุ้มกว่า แบบมากๆ กับผมฟาร์มปูดีกว่า เดี๋ยวผมก็เริ่มได้ของแล้วเริ่มตีแรงขึ้นนะครับ มันก็อยากจะสลับเลนแล้วน่ะ มีความคิดเห็นว่าผมไปเอาแวนบนดีกว่า งัดกับแวนไหวนะ ถ้าแวนเขายังไม่โยกนะ แวะไปกลางกัน timing wave กลางกำลังจะมาครับอุ้ยนี่แม่นไอ้นี่แม่น ลองล็อกมันหน่อยสิ ป่าเราเคลียร์ให้อยู่ครับ ไปดิสัตว์ <laughs> ครับผมรู้เรื่องครับได้ครับโค้ด โค้ดครับคลิป ผมลืมมองคลิปอ่ะ ว่าทีโค้ด <laughs> รอเคลียร์คลิปแล้วกัน โอ้มี2ตัวว่ะ หรือเราจะ trade ลอง trade ดูไหมเวล8นะเว้ย มึงก็แค่อะไรน้ำมันว่ากู buff มานะเว้ย ตัวกู buff มานะไอ้ มึงไม่ให้เกียรติตัว buff เลย มอทอมันก็ buff นะยังไม่ได้โดน nerf เลย <laughs> เอาป่ะ ไปดิครับบิดเลยรีบิด ทิ้งลิกเตอร์อยู่ตัวเดียว
เกียนกูโดนเกียนกูโดนเกียน
แล้วผมมาเอาคลิป ตาย สวยครับ อยู่ๆก็ได้คิวเว้ย ใครได้ช่วยลิกเตอร์หน่อย สวยครับผม Enjoy จัดเดี๋ยวดูซิยาวไอดีแวน เอ้ย X หน่อยแล้วกัน เรียกกระจายอ่ะ
สวัสดีครับฟู
<laughs> แวนจะเอาผม กล้าดีเนี่ย trade ครับ trade แม่งเลย ตายครับกูตาย
แม่งกูผิดหวังกับไอ้พวกคนนี่แหละ
เสียง
สวัสดีครับ
กูไปแล้วไอ้
O D D O what it is O D
เอ้า โอเคครับผมไม่มีอะไรมากเว้ย Ras ทำอะไรกูได้อะ กูหลบแบบซิกแซกแล้วก็ความพลิ้วไหวระดับสายน้ำ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูตาย ไม่มี skill อ่ะเพื่อน ไปแล้วจ้า ถึงกูรีบิดโหดไป เกมค่อนข้างจะตึงนะครับ11 นาทีละ เชื่อมันผ่านช่วงของผมไปแล้วว่ะมันช่วงใกล้กลางเกมถึง late แล้ว เชื่อกูทำอะไรไม่ได้แล้วว่ะ ได้แต่ X X เฉยๆแหละรอบนี้คือ X แล้วก็ไม่มีอะไรผสมละความเก่งไม่มีละ แล้วเดินกับอารามเลยว่ะกลัวตายจัด ซิลอยู่นี่ครับ ไปครับเล่นครับ เฮ้ยเฮ้ยฟิกฟิกฟิกแวนฟิกแวนฟิก สวยครับผมเจ็บโลคู่เลย นี่ผมเข้าไปยัดแฟนครับผมเจ็บคู่เลยวะ กูก็เจ็บเหมือนกัน เฮ้ยซิลมันจะเอาให้ได้เลยวะ เจ้าหมอนี่
ไอ้รูปหล่อก็มองอะไรวะเนี่ยสายยอสุดเด๋
เฮ้อ ไอ้ แม่งมาละช็อตเท่ๆช็อตเดียวกูตายเลยเราเล่นจำจี้มะเขือปอเปะ โอ้ยริกเตอร์ แอบตี dark ดีกว่า ฟรี dark ก่อนเว้ยฟรี dark ก่อน เรียบร้อยโดนกู โดนกูหมด ครับ เฮ้ยฟิกฟิกฟิก เฮ้ยโห ทำไมกดไม่ทันวะไอ้เหี้ยซีซีมึงหนาจังอ่ะ ไอ้แวนแม่งรัวจังวะ แวนแม่ง skill รัวชิบหายเลยซีซีอย่างหนาแต่ทีมเราได้4ครับผม โอ้ย14 นาทีแล้วมันคงไม่ปาไป20 นาทีหรอกมั้ง ช็อตที่เพื่อนรวมแวนไม่ค่อยคมเท่าไหร่ เรียบร้อย จบเกมแบบสวยงามครับผมเกมนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามอารามเหลือตามท้องเรื่อง